รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อสังหาในเครือชีวากรุ๊ป โรงพยาบาลนวมินทร์
โรงแรม คอนโด รีสอร์ท อพาร์ตเมนต์ บ้านจัดสรร โฮสเทล ในคอนเซปต์อากาลิโกไฮโซ low cost ในเครือชีวาบุรี บ้านชีวาชาเล่ บ้านในฝันของคนรักธรรมชาติที่เขาใหญ่
สวัสดีครับแฟนๆชาวคนรักบ้านครับพบกับผมอาจารย์เชี่ยวนะครับเป็นประจำ ทุกบ่ายวันเสาร์สบายๆครับ ผมอยู่ในท่ามกลางสวนที่สวยเหลือเกินนะครับเสียงน้ำตกน้ำพุนะครับเสียงนกร้องนะครับกระรอกนะครับสามสิ่งมีชีวิตนะฮะ ต้นกัญชาก็งามเหลือเกิน <laughs> จมปลูกไว้นะฮะ กัญชานี่เราจะใช้กับที่เชียวเวทครับในการที่จะทำน้ำมันนะครับเพื่อใช้หยอดใต้ลิ้นนะครับ เพื่อลดความเครียดให้หลับสบายเจริญอาหารครับ ที่ชีวาเนี่ยเราเป็นระบบนิเวศที่ซับซ้อนครับมีทั้งหมดแปดระบบซ้อนซ้อนทับกันฮะมีตั้งแต่คอนโดมิเนียมนะครับ มี ชีวเวทผมยืนอยู่ตรงนี้ครับเป็นศูนย์ชะลอวัยและฟื้นฟูวัยนะครับ เรามีชีวาชาเล่นะครับซึ่งเป็นบ้านเดี่ยวนี่ทยอยโอนแล้วนะครับสวยเหลือเกินนะครับ หลังที่สอง สาม สี่ทยอยโอนแล้วนะครับ คอนโดมิเนียม อาคารสิบเอ็ดเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับเหลืออาคารสิบสองอาคารสุดท้ายนะครับกำลังเร่งให้เสร็จภายในเดือนหน้านะครับเพราะฉะนั้นเจ้าของอาคารสิบเอ็ดเนี่ยก็สามารถมาตรวจห้องท่านก่อนทำการโอนโฉนดได้ครับ เรามี สวนผักออร์แกนิกนะครับเก้าไร่นะครับ เราปลูกทุกอย่างที่เราทานได้ และเราทานทุกอย่างที่เราปลูกได้ครับ ให้อาหารกับเรานะครับ เรามีชีวปวตี ดนตรีกวีศิลปะนะครับ มีโรงภาพยนตร์เวทีลีลาศนะครับมี coffee shop นะครับคอร์ตแบดมินตันนะครับ มีศูนย์ประชุม จุต้องสองสามร้อยคนนะครับ ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้เนี่ยก็เพื่อให้เรามีอายุยืนยาวและแข็งแรง วันนี้เป็นวันที่ดีมากเลยผมเห็นความคืบหน้าของโครงการนะครับ อย่างมีนัยสำคัญนะครับ ทุกอย่างก็เดินหน้าไปนะครับเราพยายามปิด โครงการนี้ให้ได้ภายในสิ้นปีนี้ครับก็คิดว่าน่าจะใกล้เคียงมากเลยนะครับ วันนี้ผมมีแขกคนสำคัญ นะครับ ซึ่งผมรอมานานนะครับ แขกท่านนี้ทั้งประเทศรู้จักท่านอย่างดีครับมีแฟนคลับหลายล้านคนนะครับ ท่าน เป็นคุณหมอนะครับ ที่มีสุขภาพแย่มากเลย หนักหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลครับ แล้วท่านก็มาฟื้นตัวท่านเองนะจากโรค เอ็น ซี ดี กลายเป็นไอดอล เป็นต้นแบบของคนอีก คนไทยที่เป็นโรคนะครับ เอ็น ซี ดี เนี่ย ล้านล้านคนนะครับ ท่านจะมาเยี่ยมผมที่นี่นะครับผมเชิญท่านมาครับ เพื่อจะมาช่วยเซตระบบ ของการรักษา แบบ Integrative Medicine นะครับ คือการแพทย์แบบบูรณาการองค์รวมครับ ท่านผู้ชมครับไม่มีอะไรดีไปกว่าการที่มีหนังสือดีๆสักเล่มหนึ่งครับในสวนที่สวยงามอย่างนี้ครับ ผมอยู่ในสวน นันทอุทยานที่สลานลมครับ ในศูนย์แพทย์ชีวเวชครับ ผมอ่านหนังสือเล่มนี้ครับพิชิตมะเร็ง ฟื้นฟูไตด้วยธรรมชาติบำบัดนะครับมะเร็งหายได้ ไตเสื่อมไม่ต้องฟอกไตนะครับ รักษาที่ต้นเหตุ ปรับอาหารทุกคำเป็นยา โดยนายแพทย์บุญชัยอิสลาพิชนะครับ จริงๆผมเป็นแฟนของคุณหมอบุญชัยมานานครับ เออคุณหมอบุญชัยนี่ ผมลอง search ประวัติของท่าน ผ่านทางสื่อนะครับท่านก็มีผู้ติดตามเป็นหลายล้านคนนะครับ ท่านเป็นหนึ่งในไอดอลของ ชีวเวชครับที่จะมีอายุยืนยาวและแข็งแรงครับ คุณหมอบุญชัย เป็นขวัญและกำลังใจให้คนอีกเป็นแสนแสนหลายแสนคนครับที่เป็นมะเร็งฟื้นฟูไตแล้วก็ดูแลธรรมชาตินะครับโรค เอ็น ซี ดี ครับวันนี้ เป็นเกียรติครับเดี๋ยวคุณหมอบุญชัยจะมาเยี่ยมผมเนี่ยที่ สวนนันทยานนี่นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเดินหาคุณหมอก่อน นะครับอยู่แถวนี้ครับ คุณหมอสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
โอ้โหนี่เป็น เป็นความตื่นเต้นลึกๆนะ
ครับ
พิมพ์ครั้งที่สี่
ครับ
พิชิตมะเร็ง
ครับ
ฟื้นฟูไตด้วยพลังธรรมชาติ
ครับอาจารย์ครับ
หมายความว่า คุณหมอบอกว่ามะเร็งสามารถพิชิตได้
ครับ
ไตฟื้นฟูได้
ครับ อันนี้อาจจะค้านในความรู้สึกหรือว่าในข้อมูลที่เราเคยได้รับ
อ่า
ว่า ไตเสื่อมเสื่อมแล้วเสื่อมเลย
อืม
ฟื้นฟูไม่ได้
อ่า
ครับแต่ด้วยประสบการณ์ที่ผมดูแลคนไข้ไตเสื่อมมาเนี่ย
กี่ปีฮะ
เอ่อประมาณสักห้าปี
สักสักกี่คนนะเป็นพันไหม
เออหลักพันฮะ
ครับพันคนเลย
คือมีบางคนเท่านั้น ที่ฟื้นฟูไม่ได้
อืม
เพราะไตเสียหายถาวร
อืม
แต่ว่ามีจำนวน เอ่อหลายสิบเปอร์เซ็นต์เลยครับ
ครับ
ที่ฟื้นฟูได้อย่างดี
ว้าว
แล้วก็มีสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ฟื้นฟูได้นิดหน่อย
อืม
เพราะระดับการฟื้นฟูไตเนี่ย
ครับ
มันจะไม่เท่ากัน
แต่แต่โดยรวมแล้วคุณหมอเชื่อว่าฟื้นฟูได้
ถ้าเหตุ
ไม่มากก็น้อย
ถ้าเหตุนั้นเนี่ย
ครับ
มันเป็นเหตุที่ไม่ได้ทำให้ไตเสียทั้งหมด
อืม
เพราะว่าเนื้อไตคนเราเนี่ยมันก็จะมีส่วนของมัน
ครับ
คือส่วนที่ทำงานได้ปกติ
อืม
ส่วนที่เสียไปเลย
ครับ
กับส่วนที่เสียหายเล็กน้อย
ครับ
ไอ้พวกเสียหายเล็กน้อยเนี่ยฟื้นฟูได้
แล้วมะเร็งครับมะเร็งนี่เป็นเรื่องใหญ่มีคนเป็นล้านล้านคนเลยนะ
ครับ
ในประเทศนี้ที่เป็นมะเร็ง
มะเร็งนี่ก็เช่นเดียวกันฮะมันก็จะมีระดับของมันแล้วก็มีความยากง่าย
อืม
ในการที่เราจะบำบัดมะเร็ง
อืม
แต่ละชนิดแต่ละอวัยวะเนี่ยก็จะมีธรรมชาติของมัน
โอ้
ครับ
ครับ
แต่ว่ามันจะมีเหตุผลร่วมกันอยู่อันหนึ่ง
อืม
ของของการเป็นมะเร็ง
ครับ
ก็คือ การมีเหตุไปทำให้เซลล์มันผิดปกติ
อืม
อันนี้เหตุ ที่ทำให้เซลล์ปกติเนี่ย มันมีรากแก้วอยู่อันนึง
ครับ
ซึ่งร่วมกับไตเสื่อมด้วยฮะ คือรากแก้วของการรับประทานโปรตีนเนี่ย
อืม
ผิดชนิดแล้วก็จำนวนเกิน
รักษาที่ต้นเหตุ
ครับ
ปรับอาหารทุกคำ ให้เป็นยา
ครับ
ทำให้เบาหวานความดันไขมันอุดตันเส้นเลือด
ครับ ครับ
ซึ่ง เป็นโรคต้นเหตุหายไปเอ็น
ครับ
ซี ดี
ครับ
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 หมายความว่าไงครับ
ก็คืออันนี้ผมอยู่กับตัวเองด้วยนะเพราะผมก็ป่วยเป็นโรค
อืม
เอ็น ซี ดี
อ่า
แล้วก็อยู่กับคนไข้ที่เป็นโรค เอ็น ซี ดี
ครับ
เราพบต้นเหตุที่สำคัญอยู่เนี่ย
อืม
เกิดจากอาหารสองหมู่
ครับ
หมู่แรกก็คือหมู่คาร์โบไฮเดรต
ครับ
ซึ่งตอนนี้เป็นที่รับรู้แล้วก็ยอมรับกันอย่างกว้างขวางแล้วว่าน้ำตาล
ครับครับ ครับ
เป็นคาร์โบไฮเดรตที่ร้ายมากมันก่อให้เกิดโรคกลุ่มเบาหวานความดัน
อืม น้ำตาลนี่ทางทางแพทย์แผนจีนก็ถือว่า ถือว่าทำให้เลือดหนืด
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
แต่คุณหมอ ว่านี่คือสาเหตุสำคัญเลย
ครับ
แล้ว
มันพิสูจน์ได้เลยฮะอาจารย์
แล้วคุณหมอนี่จริงๆครับท่านผู้ชมครับถ้าเกิดไปไปเจอคุณหมอเมื่อสิบปีที่แล้วเนี่ย
ครับ
จำไม่ได้เลยนะ
ครับ
ตอนนั้นคุณหมอหนักเท่าไหร่ครับ
ร้อยยี่สิบโล
ร้อยสิบโล แล้วแล้วทำไม หุ่นเป็นอย่างนี้กลายเป็น
ก็ ก็
ชายหนุ่มรูปงามไปได้ไงจากร้อยยี่สิบโล
ก็มันมีเขาเรียกว่ารางวัลชีวิต
กี่โรคกี่โรคฮะตอนนั้น
แบบหกโรคฮะครับ
มันมีโรคอะไรบ้างครับที่คุณหมอที่คุณหมอเผชิญหน้ากับมัน
ครับ ก็ฮิตๆจากโรคกลุ่มคาร์โบไฮเดรต
ครับ ครับ
ผิดธรรมชาตินะฮะก็โรคอ้วน
ครับ อ้วน
โรคเบาหวาน
ร้อยสิบโลนี่ถืออ้วนไหมฮะ
ร้อยยี่สิบสำหรับความสูงร้อยเจ็ดสิบแปดนี่อ้วนมากอาจารย์
ผมร้อยแปดสิบฮะ
<laughs> เหรอ
ร้อยโลนี่ถืออ้วนแล้วใช่ไหม
ก็อ้วนแล้วอ้วนแล้ว
ผมผมฝาก ฝากร่างกายคุณหมอได้ไหม
ครับยินดีอาจารย์
ครับ
ก็ ไขมันผิดปกติไขมันพอกตับตับอักเสบเลือดข้นนะฮะ
อืม มันพอกตับนี่
แล้วก็ความดันสูง
ทานทานไวน์เยอะแอลกอฮอล์เยอะเกี่ยวไหมฮะ
เออไม่เท่ากับเบียร์เบียร์เยอะกว่า
อ๋อเบียร์เยอะกว่าตอนนี้พอคุณหมอ เอาตัวเองเนี่ยเป็น ถ้าภาษาทางทางเทคนิคว่า testimonial แล้ว
ครับ
พิสูจน์ผลลัพธ์โดยเอาตัวเองนี่แหละ
ครับ ครับ
นะครับ
ครับ
ใช้เวลานานไหมกว่าจะค้นพบ solution
สำหรับตัวเองเนี่ย ความที่ผมมีพื้นฐานเป็นแพทย์นะฮะ
อ่าทีนี้ความเป็นแพทย์นี่ก็ทำให้ทุกอย่างเป็นตรรกะเหตุผล
มันเป็นมันเป็นวิทยาศาสตร์ คือ
เป็นลักษณะเฉพาะของคนเป็นแพทย์ไหมฮะ
ไม่ใช่มันเป็นหลักสูตรนะ
อืม
การจะจบแพทย์ได้มันต้องจบวิทยาศาสตร์บัณฑิตก่อน
มันต้องมีเหตุและผลของมัน
ครับ
ครับ
ทีนี้ เราก็เลยได้เปรียบ
ครับ
เพราะเราเป็นนักหาเหตุผลแล้วก็พิสูจน์อยู่แล้ว
อืม
ก็พิสูจน์ด้วยตัวเองฮะว่าถ้า
ว่าทำไมร้อยยี่สิบโล
ว่า สาเหตุหลักเนี่ย
<laughs> อ่าฮะ
ที่ผมป่วยครั้งนั้นก็คือเรื่อง over carbohydrate
เขาเหตุคืออะไรครับในฐานะที่ผมเป็นสถาปนิก
หลักอาหารห้าหมู่เลยฮะคาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมันเกลือแร่วิตามิน
อ่า อ๋อ
กลุ่มนี้แหละ
อ่าฮะ
ก็ zero ไปเลยผม zero คาร์โบไฮเดรตเลย
คือไม่ทานเลย
เลิกกินเลย ซึ่งสี่เดือนก็จัดการได้หมด
นั่นแหละครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นคุณหมอผมมาเล่าผมฟังว่าบางคนมาหาคุณหมอนี่ต้อง
ครับ ครับ
ร้อยสองร้อยโลนี่ที่จะ
ครับ
ตอนนี้สูงสุดกี่โลฮะที่มาหาคุณหมอเนี่ย
สองร้อยห้าโล
สองร้อย สองร้อยโลโตขนาดไหนกันเนี่ย
ตัวตัวตัวเท่าช้าง
แล้วใช้เวลากี่อาทิตย์ฮะ
คือในโปรแกรมเนี่ยเขาเข้ามาพักจริงๆเขาตั้งเป้าไว้เดือนหนึ่ง
อืม
แต่ปรากฏว่าเดือนเนี่ยมัน มันยังลดแล้วยังไม่ ไม่ทำให้สภาพการใช้ชีวิตเนี่ยเขาปกติ
สองร้อยห้าโล
สองร้อยห้าโลนี่เหนื่อยเดินไม่ได้ฮะขยับก็เหนื่อยแล้ว
เห็นขานี่ขานี่เดินขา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 ถังนี่เลยครับ
แต่นี้พออยู่โปรแกรมอยู่เดือนหนึ่ง
อืมอืม
ปรากฏว่าเดือนหนึ่งเนี่ยเขาลดไปได้แค่สี่สิบโล
อืม
ยังไม่ได้มันยังไม่มันยังไม่ กลับมาเป็นปกติอ่ะเขาอยู่อีกอีกหนึ่งอาทิตย์
ครับลงมาร้อยหกสิบโล
เป็นร้อยลงมาหกสิบสองโล
อืม
จากสองร้อยห้าโลเนี่ยก็ใช้ชีวิตได้ตามปกติเลยอ่ะ
ไอ้คนคนที่ผมที่ผมดูในเน็ตที่แบบเขาว่ายน้ำอ่ะ
ใช่ใช่คนนั้นแหละ
แล้วตอนนี้ชีวิตก็ที่ว่าคนละคนละพลิกหน้ามือ
ก็กลับมาเป็นคนที่มีความสุขในชีวิตใช้ชีวิตได้ตามปกตินะฮะ
อืม
แล้วก็ ยาที่เคยกินอยู่ประมาณสักวันละเกือบยี่สิบเม็ดอ่ะ
ครับ
ก็เหลือแค่วันละสัก สามสี่ เม็ดเท่านั้นเอง
ครับครับเหตุผลที่ ผมเชิญคุณหมอมาเยี่ยมผมที่นี่เพราะว่าที่นี่เป็นศูนย์ศูนย์แพทย์นะฮะ
ครับ
ศูนย์ศูนย์ชีวเวช
ครับ
เร็วๆนี้ก็อาจจะมีปรากฏการณ์ครั้งสำคัญเลยว่า
ครับ
คุณหมอก็จะมา มาเซตระบบ
ครับ
ที่นี่แล้วก็
ครับครับ
รับพวก เอ็น ซี ดีเอ็น
ครับ
ซี ดี คืออะไรครับโรค
ครับ non communicable disease
คือโรคไม่ติดต่อ
โรคไม่โรคไม่โรคไม่ติดต่อเรื้อรัง
เป็นโรคทางพฤติกรรม
โรคพฤติกรรม
มีอะไรบ้างครับที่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 เด่น
ครับ ก็ฮิตติดตลาดก็อ้วนเบาหวานความดันไขมันแล้วก็มะเร็ง แล้วก็ภาวะความเสื่อมอื่นๆเช่นไตวายสโตรกเลือดหัวใจอุดตัน
สโตรกด้วย
สโตรกด้วยฮะ เพราะฉะนั้นไอ้โรคโรคกลุ่มนี้
อืม
คิดว่าถ้ามัน ถูกนำมาใช้อย่างเกิดประโยชน์นะ
ครับ
มันจะทำให้ สุขภาพคนไทยเนี่ยดีขึ้นทั้งประเทศได้เลย
ความฝันของคุณหมอคุณของคุณหมอเนี่ยนะครับมีความฝันที่เล็กๆแต่ยิ่งใหญ่มากเลย
ครับ อ่า
ต้องการเห็นประเทศไทยเนี่ย เป็นอันดับหนึ่งของโลก
ครับ
ใช่ไหมครับ
ในแง่ที่การสามารถลดจำนวนผู้ป่วย โรค เอ็น ซีดี
เอ็น ซี ดี
ลงได้ครับ
คืออเมริกาอังกฤษประเทศเจริญแล้วไม่สามารถมีใครทำได้ญี่ปุ่นทำไม่ได้
ยิ่งนับวันยิ่งมากขึ้นเรื่อยๆ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของการเสียชีวิตจากมาจากโรคกลุ่มนี้
อืม
ครับ แล้วคนไทยเป็นโรคกลุ่มนี้ก็ ประมาณหนึ่งหนึ่งในสามป่วยเป็นโรคกลุ่มนี้
อืม
ก็เลยพยายามเนี่ยหา หลายๆช่องทางครับอย่างเช่นมาที่เนี่ย
ครับผมครับ ครับ
ก็เป็นช่องทางหนึ่งเพราะว่าของทางอาจารย์ เชี่ยวเนี่ย
ครับ
ก็มีสถานที่ที่เอื้อนะต่อการบำบัดกลุ่มโรค
ครับ
เอ็น ซี ดี เนี่ย
อืม
เพราะกลุ่มโรค เอ็น ซี ดี นี้ไม่ใช่เป็นการมารับยาแล้วกลับ
อืม
เป็นการที่ต้องมาปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ตอนนี้บางครั้งในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเนี่ย สถานที่ต่างๆมันต้องเอื้ออาจารย์
อืม
เพราะคนเนี่ยก็จะมีความเบื่อเป็นพื้นฐาน
ครับ
นะและถ้าบรรยากาศมันเอื้อ สถานที่มันเอื้อรวมทั้งมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่มันเข้าไปถึงได้เลยเนี่ย
ครับ
มันจะทำให้โอกาสสำเร็จเนี่ยสูงมากๆ
ตั้งแต่คุณหมอได้เผยแพร่ความคิดที่จะลด ลดการเป็นโรค เอ็น ซี ดีออกไปเนี่ย
ครับ ครับ
มีคนติดตามคุณหมอตอนนี้เท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
นับเป็นรายหัวยากนะแต่ว่าถ้านับเป็นวิวใน YouTube
ครับ
ซึ่งมีหลายสิบคลิปมากเนี่ย
อ่า
ผมรวมคร่าวๆเนี่ยเกือบร้อยล้านวิว
ร้อยล้านวิว
ครับ
เท่าที่ผมผมเชิญคุณหมอมาแล้วคุณหมอได้ได้ชื่นชมได้เห็นบรรยากาศที่นี่รวมถึง
ครับ ครับ
คลินิกทั้งแพทย์แผนไทยแพทย์แผนปัจจุบัน โรงอบสมุนไพร
ครับ
สระว่ายน้ำบริบบัติที่คุณหมอมีความคิดยังไงครับที่นี่
ครับ ผมคิดว่าในแง่ของฮาร์ดแวร์เนี่ยพร้อมมาก แล้วก็พร้อมกว่าในสถานที่อื่นๆที่ผมไปไปดูมานะครับ
อ่าฮะ
มีคนเชิญผมเนี่ย ไป แนะนำให้ผมเนี่ยไปช่วยเซตระบบให้เนี่ย
อืม
ผมคิดว่าถ้าตัวฮาร์ดแวร์ยังไม่พร้อมเนี่ย
อืม
ตัวซอฟต์แวร์ตัวโปรแกรมเนี่ย
ครับ
มันก็จะไม่สามารถทรงประสิทธิผลได้เต็มที่
แต่ชีวเวชที่นี่ที่นี่ถือว่าพร้อมใช่ไหมฮะ
อันนี้พร้อมหมดฮะพร้อมทุกอย่าง
รวมทั้งที่พักต้องร้อยร้อยกว่าห้องนะครับที่ที่จะทำเป็น
ครับครับ ครับครับ ครับ
ศูนย์ rehab นะครับ
ครับครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมตื่นเต้นฮะเพราะว่า เนี่ยผมเป็นแฟนคลับคุณหมอ
ครับ
นะครับแล้วก็ หนังสือคุณหมอนี่เพราะผมจริงๆแล้ว
ครับ
ผมไม่มีความลับนะผมเป็นโรค เอ็น ซี ดี เหมือนกัน
ครับ
ผมเป็นความดัน
ครับ
เป็นเบาหวานเป็นหัวใจ
ครับ ครับ
เป็นมันพอกตับ
ครับ
อ่าเป็นหลอดเลือด
ครับ
โรคเครียด
ครับ
ไม่รู้เยอะไปป่ะฮะหรือมันก็เป็น <laughs> หรือปกติก็
เป็นโรคทันสมัยเป็นโรคทันสมัย
<laughs> มันต้องเป็นใช่ไหมฮะไม่เป็นไม่ได้
คนคนรุ่นใหม่ชอบเป็นกัน
เออ โรคอ้วนอีกนะฮะ
ครับ
แล้วผมผมจะมีโอกาสแล้วเนี่ยเรื่องค่าไตผมก็มีปัญหาละ
ครับ
เพราะค่าไตนี่ก็อันตรายเหมือนกันนะครับ
ครับ
จะมีอย่างผมนี่มีโอกาสจะฟื้นตัวไหมฮะ
ก็ คือมันมีสิ่งที่ทำให้อาจารย์เนี่ย เรียกว่าดีขึ้นจนถึงขั้นไม่ต้องใช้ยาเลยเลยได้ เพียงแต่ว่ามันจะต้องการ หนึ่งก็คือความตั้งใจนะฮะ
อ่า
ในโรคกลุ่มนี้มันผู้ป่วยต้องตั้งใจเองอย่างที่สองก็คือมีโค้ชที่ดีๆ
อืม อ่า
คือผมเนี่ยเป็นเป็นโค้ชเนี่ย
อาจารย์ขออนุญาตนะฮะ
ครับ
ผมขอสมัครเป็น <laughs> ลูกศิษย์อาจารย์เป็นโค้ชผมหน่อยไม่คือจริงๆแล้วผมผมว่าผมรู้เลยว่า
ครับ
ในวัยหกสิบกว่าของผมเนี่ย
ครับ
ตอนนี้ผม ลำบากแล้ว สโตรกนี่น่ากลัวกับมะเร็งอีกใช่ไหม
แต่ผมเนี่ยผมกลัวกลัวมากกว่าโรคอื่นๆเลย
สโตรกสโตรกนี่คือเป็นอัมพาตอัมพฤกษ์นี่แหละ
เป็นโรคที่เราทรมานมากฮะ เราทำอะไรไม่ได้เราต้องพึ่งพาคนอื่นแล้วนอนตาปิบๆอ่ะ
อืม อืม
ทั้งๆที่เราอยากทำนู่นทำนี่ยิ่งกว่าติดคุกอาจารย์
อืมแต่มะเร็งนี่ยังยังมีโอกาสหายได้
มะเร็งที่ถ้าเรารู้ทันเนี่ยมันเป็นโรคที่กำจัดได้เลยนะครับ
อืม
ดังนั้นก็ อย่าประมาทนะเรื่องโรคมะเร็งนี่อย่าประมาทการตรวจเช็คร่างกายนี่สำคัญ
วันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอมากเลย
ครับผม
นะครับ
ด้วยความยินดีอาจารย์
โอ้เล่มสามแล้วมีเล่มสี่ห้าไหมฮะ
ครับ มีฮะ
ผมต้องหาอ่านละ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนก่อนจะจากกันผมจะให้คุณหมอเซ็นให้ผมด้วยนะครับ
ครับครับครับ
ขอบคุณคุณหมอครับครับ
ยินดีครับอาจารย์ครับยินดีครับ
ร่วมฉลองความสำเร็จกับคอนโดเดอะชีวาแซงจูรี่เขาใหญ่ พร้อมเข้าอยู่แล้ววันนี้ จัดโปรพิเศษจากราคา หนึ่งล้านห้าแสนบาท เหลือเพียง แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น พร้อมโอนโฉนด ฟรีค่าส่วนกลาง หนึ่ง ปี สิ่งอำนวยความสะดวกและระบบนิเวศครบครัน อาทิ ร้านอาหาร สระว่ายน้ำ สวนนันทอุทยาน ศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูชะลอวัย ชีวเวช สปอร์ตคลับ ชีวาเรเจน อาคารย้อนวัยวันวาน โทรจองด่วนที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง แปด สาม สอง สาม ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด เจ็ด เก้า เก้า สอง เติมชีวิตใหม่ให้มีชีวา ท่ามกลางธรรมชาติอันแสนบริสุทธิ์ เขาใหญ่ โอโซนอันดับเจ็ดของโลก เปิดแล้วโครงการชีวาชาเล่ บ้านในฝันของคนรักธรรมชาติที่เขาใหญ่ บ้านเดี่ยวสองชั้นขนาด เจ็ดสิบห้า ตารางวา สามห้องนอน สามห้องน้ำ พร้อมพื้นที่ใช้สอยกว่า สองร้อย ตารางเมตร จอดรถได้ สี่ คัน สิ่งอำนวยความสะดวกและสาธารณูปโภค ครบครัน พร้อมรับสิทธิสุดพิเศษใช้คลับเฮาส์ฟรี ห้า ปี อาทิสระว่ายน้ำ sport complex พิเศษโปรโมชั่นช่วงนี้จากราคา สี่ล้านเก้าแสนบาท เหลือเพียง สามล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้น พร้อมรับแคมเปญแถมฟรี แอร์ เครื่องทำน้ำอุ่น และฟรีค่าธรรมเนียมวันโอน โทรเลยอย่าคิดนานที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง แปด สาม สอง สาม ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด เจ็ด เก้า เก้า สอง ชีวาชาเล่ บ้านรักธรรมชาติ โอโซนอันดับเจ็ดของโลก